เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะครับ รถหรู VIP เลยทีเดียวนะครับ คันนี้เป็น Honda Accord นะครับ สภาพกิ๊บๆนะครับ Accord 2.4 i VTEC ครับ เกียร์ออโต้ปี 04 ครับ ไมล์150,000แท้ๆเลยนะครับ ไมล์แท้150,000เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์มากๆครับ ใช้งานกันอีกยาวๆ ภายในสะอาดไม่มีแตกหักครับ น้ำมันก็ไม่กินนะครับ ใช้ 2 ระบบตกกิโลละบาทกว่าๆเท่านั้นเอง เป็นสีเมทัลลิกครับ S35 เต็มระบบสีสวยงาม 100%กันเลยทีเดียว ติดฟิล์มมาใหม่รอบคัน มีประกันชั้น 1 เต็มปีครับ ล้อขอบ 17 ยางดอกสวยๆ ใช้งานกันยาวๆ เดินทางไกลได้สบายๆครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน ชุดแต่งสวยนะครับ สวยรอบคัน ชุดสเกิร์ตนะครับ ชุดสเกิร์ตแต่ง ราคาเปิดมาที่ 159,000 บาทครับ ราคานี้ก็สามารถต่อรองกันได้นะครับ ในกรณีที่อยากจะจัดไฟแนนซ์นะครับ เปิดราคาไปที่ 169,000 ครับ ออกรถ 9,000 บาท ผ่อนประมาณเดือนละ 3,900 กว่าๆนะครับ ก็จัดว่าถูกมากเลยนะครับ เรทราคานี้รถรุ่นนี้นะครับ รู้ผลภายใน 1 วันทำการครับ มีรถทันเที่ยวสงกรานต์แน่นอน ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ มาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูกันรอบๆคันก่อนนะครับ สีสวยเงางามหลังคาเรียบๆไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก ภายในสวยหรู VIP อยู่เลยนะครับ เบาะสวยงามมากๆครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ เบาะหนังสีครีมเกียร์ออโต้นะครับ ตามสภาพนี้เลยนะครับ เบาะด้านหลังมียับบ้างครับ ด้านหน้าสวยเงางาม ห้องเครื่องเดิมๆกิ๊บๆรถใช้แก๊สระบบหัวฉีดนะครับ ตกกิโลละบาทกว่าๆท่านเอง ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าเชื้อเพลิงนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามผู้ขายได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ